แม้ว่าเศรษฐกิจมันจะแย่ยังไงแต่ตลาด luxury ดูดิ หน้าร้านนาฬิกานะ คนรอเป็นล้านเลยนะครับ แล้วก็หน้าร้านหลุยตรงนั้นดูดิ แถวยาวเป็นแบบนี่ตอนเช้านะเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> พอดีอาทิตย์นี้มาเยี่ยมแม่สามีนะครับที่ดูสเซลดอร์ฟก็เลยพามาเก็บบรรยากาศ Shopping แบรนด์เนมในเมืองนิดหน่อยนะครับ ก็ไปชมกันเลยค่ะ FC
สภาพไม่ได้นอน Alles gut. Auf die Straße bauen sie keine Maske. ไม่ได้นอนหน้าก็ไม่ได้แต่ง
ชีมาเสริมสวยนะคะ เป็นไงล่ะ ปัวมาก ดูสิ ได้ดื่มกาแฟด้วย นี้มากินอาหารเยอรมันนะครับ อาหารกลางวัน เจ้าของร้านเขาเอา หน้าตัวเองมาลงไอ้นี้ด้วย เบียร์เดคเคอร์นะครับ นี่นะครับ มากินร้านเยอรมันบ้านๆนะ มี Currywurst Danke schön โอ้ sieht gut aus danke นี่นะครับ ร้านก็จะเป็น Bierbank อย่างเงี้ยครับ นั่งแล้วก็ดื่มดุสเซลดอร์ฟเบียร์ Gut geschmeckt
นี่จะเอาอะไรมาต้านจ้ะ follow นะจ๊ะ ว่าไป <laughs> นางไม่ยอมนั่งนะจ๊ะ นางบอกว่าน่าอายที่สุดนางเดินไหว แต่ฉันบอกนั่งไปเถอะนี่อยู่เคอร์เนกอาเล่นะครับ ที่ดุสเซลดอร์ฟแล้วก็พาแม่สามีมา Shopping ด้วยค่ะ <laughs> นางไม่ยอมนั่งนะตอนแรก รถวีลแชร์แต่นางเดินได้ไม่เยอะแล้วไงก็บังคับนางนั่ง <laughs> นางก็บอกนางอาย ผมจะอายใครคะ โอ้ยเสื้อโค้ทตัวนี้ปาด้าไม่ไหวแล้วอ่ะอีดอกแรงมาก
พามาชมนาฬิกาโรเล็กสวยๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้โรเล็กเป็นอะไรคือตัวที่มันโชว์อ่ะมันไม่ยอมขายทั้งนั้นเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
โอแกนเขาทำกระเป๋าด้วยอ่ะ พระเจ้าหลุยนะคะ มีคนมาต่อแถวแบบ ยาวมากเลย รองเท้าน่ากลัวมากเลยอะ พาตัวแม่นะคะมาช็อปนะคะ Chanel FC อีดอกใจไม่ดีเลยใบนี้น่ารักมากอ่ะ ทำไมคอนี้มันทำน่ารักจังวะดูดิ น่ารักทุกใบใบเนี้ย especially น่ารักมากกรี๊ดนะครับ display สีเขียวนี้สวยจัง มิด Dior เล่นใหญ่มาก นี่อยู่ดุสเซลดอร์ฟนะครับ นี่จะเอาอะไรมาต้านจ้ะ front row นะจ๊ะ ว่าไป <laughs> เขาจัดงานแบบดีมากเลยดูดิ นี่บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ คนไม่ค่อยเยอะเดินสบายมาก วันนี้มาเดินเล่นที่ถนน high-end นะครับ ที่แฟรงก์เฟิร์ตเราจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่นะครับ Dior Collection ล่าสุด อุ๊ย Versace Collection ใหม่สวยเชียว คล้ายๆ Goyard อยู่นะ เปลี่ยนไปเลยเนาะ กระเป๋า Cartier เนี่ยจริงๆสวยนะ แล้วก็ ทนด้วยนะ แต่ว่าแบบ underrate มากเลยอะ รองเท้าน่ารักดีนะ
กระเป๋าการ์ดนะ
แซงเรอรองนะครับ นาฬิกาโรเล็กนะจ๊ะ สั่งไปชาติหนึ่งเนาะ ชอบ เฮ้ย ตัว Bamboo ใบนี้น่ารักอ่ะ
เป็นไม้
ใบเล็ก
หรือว่าชอบสีเขียว
สีเขียวไหน สีเขียวนั้นก็น่ารักนะ อุ้ยไม่เคยดื่มนะครับคราฟต์เบียร์ ครั้งแรกเบียร์เกาหลี แม่บอก กิมจิเผ็ด กินต่อจ้า กินทุกอย่างจ้า <laughs> คิมบาบ ยะ Bon appétit.
Danke.
Korean House Düsseldorf นะครับ ใครมาเอาไอ้นี่มาเติมด้วยอ่ะ พวกอาหาร พวกผักอะไรพวกเนี้ย คิมบับ
Kannst du mal schneiden, bitte? Du hast noch ein Messer da, ne? Da, an der Stelle. Okay.
บิบิมบับ
Mit? Mit?
คือตอนนี้อิ่มกันมากแล้ว อาหารเพิ่งมาอีกจานหนึ่งอีดอก พอชั่นใหญ่มาก
Nein.
Das ist dein.
<laughs> Schaffen Sie das?
Das ist doch für uns alle, ne?
วันนี้อากาศขมุกขมัวนะครับ เย็นเชียว โอ้ยคิดถึงอาสตาจังเลยอ่ะ อ๋อ ออกมา
Zum Wohl.
ชั่วโมง ชั่วโมง
Lecker.
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพาช็อปสั้นๆนะครับ คลิปหน้าพลาดไม่ได้นะครับ คลิป Feel Good กับแม่สามีจะทำเมนูอะไร จะมั่นหน้าทำขนมอะไรอีกนะครับ
Gut.
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
So scharf.
Eddy Voyage365 ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย Thank you for watching งานลาดงานหลวงเรารับหมดนะครับกะปิน้ำปลาหอยขมติดต่อมานะ สวัสดีครับ